ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับ ผู้บริหารแห่งบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มีสุดยอดรถ SUV ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นรถยอดนิยมที่สุดนะครับ มารีวิวให้แฟนเพจได้ชมกันนะครับ วันนี้มาถึง 2 รุ่นนะครับ มีทั้ง gen ใหม่ gen เก่านะครับ เดี๋ยวมาชมคันแรกกันเลยนะครับ คันแรกจะเป็น Fortuner นะครับ 2.8 นะครับ ตัว Sigma 4 นะครับ เป็น 4 wheel drive นะฮะ เป็น full option ของรุ่นเลยนะครับ ตัวแพงสุดนะครับ ตัวแพงสุดกันเลย คันนี้ ดีหน่อยก็คือจะมี ของแถมมาให้นะครับ เพิ่มเติมจากสเปคเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ใส่กระจังหน้า TRD มานะครับ ติดสติกเกอร์ฝากระโปรงมาให้นะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้จริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายครับ น่าจะไล่เรียงกันไม่หมดนะครับ เดี๋ยวขอรีวิวในบางจุดแล้วกันนะครับ ที่เป็นจุดเด่นๆนะครับ ผมไม่เจาะลึกรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับโอเค ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับ ไฟ beam LED นะครับ มีความสปอร์ตลงตัวกว่ารุ่นก่อนเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็คันนี้เป็นรถที่ใส่แม็กนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ คันนี้เพิ่งใส่มานะครับ คันนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นขอบ 18 ใหม่กิ๊กเลยนะฮะ รุ่นนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีความสปอร์ตลงตัว พร้อมกับความหรูหรานะครับ มาพร้อมกันในรถรุ่นนี้พัฒนาจากรุ่นก่อนหน้านี้เยอะมากนะครับ ระบบ Aerodynamic นะครับ อากาศพลศาสตร์ที่ออกแบบมาใหม่ให้สปอร์ตหรูหรามากขึ้นนะครับ ดูด้านข้างกันเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ คันนี้จะเป็นสีขาว White Pearl นะครับ White Pearl ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของสีของ Toyota นะครับ สีนี้ ไฟท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ จะเป็นไฟ Multi Reflector นะครับ รุ่นปัจจุบันนะครับ จะใช้ไฟท้ายแนวนี้กันนะครับคันนี้มากับพร้อมกับฝาครอบนะครับ ฝาครอบคิ้วไฟท้ายนะครับ เรียบร้อยมานะครับ เป็นโช้คปิดฝาท้ายนะครับ โช้คปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน นะครับ ครับ มาชมภายในกันนะครับ สุดยอดนวัตกรรมนะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายใน All New Fortuner จะมี ระบบสตาร์ทนะครับ เป็นระบบ push start นะครับ แล้วก็เป็นจอ TFT นะฮะ เป็นจอเรืองแสงนะครับ คันนี้พิเศษสุดก็คือจะเปลี่ยนจอเป็นจอ 2 ดินมาแล้วนะครับ จอสัมผัส Navigator มีครบทุกอย่าง แล้วก็ยังมีระบบ T Connect นะครับ ใช้งานเรียบร้อยนะครับ จะเป็นการออกแบบในรูปแบบใหม่ที่แตกต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงนะครับ รุ่นนี้ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้จะบอกถึงว่าเป็นตัว 4 wheel นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ 4 wheel จะเป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวดีไซน์คอนโซลนะครับ เป็นดำเงา metallic ดำเงานะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ automatic 6 speed นะครับ พิเศษกว่านั้นก็คือรุ่นนี้ไฟหน้า automatic ได้นะครับ ถ้ามีอากาศมืดหรืออากาศครึ้มนะครับ ไฟหน้าจะเปิดเองนะครับ ถ้าเราเปิดอยู่ในโหมด auto นะครับ รุ่นนี้จะเปิดไฟหน้าเองได้นะครับ จะมีระบบกล้องถอยนะครับ จอใหญ่มาก เพิ่มเสริมความปลอดภัย และมีความสะดวกสบายในการขับรถถอย หรือดูบริเวณรอบตัวรถนะครับ มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ ระบบควบคุมเบาะนะครับ เป็นระบบ ไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ ควบคุม 8 ทิศทางเลยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ในรุ่นนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2,800 ซีซีนะครับ เป็นตัว GD นะครับ ตัวนี้เพิ่มความประหยัดนะครับ ได้ยิ่งขึ้นนะครับ กว่ารุ่นเดิมนะครับ คันนี้มีแรงม้าถึง 177 แรงม้านะครับ ประหยัด แล้วก็ แรงนะครับ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับ ครับสำหรับราคานะครับ คันนี้แตกต่างแน่นอนจากรถป้ายแดงนะครับ ท่านซื้อรถป้ายแดง คันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวท็อปสุด ราคาจะอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับ แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมือสองนะครับ สวยๆ อย่างคันนี้เดิมๆ สวยๆ นะครับ จะ เหลือราคาแค่นะครับ ผมขอเสนอขายเพียงแค่นะครับ 1,050,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดิมครับ ส่วนต่างนะครับ หายไป เกือบ 600,000 นะครับ ราคาจากป้ายแดงหล่นมามือสองนะครับ น่าใช้แน่นอน คุ้มแน่นอนนะครับ ทางเลือกอันแสนชาญฉลาดของลูกค้านะครับ ของคนอยากมีรถนะครับ ราคานี้คุ้มแน่นอน ถูกกว่ารถใหม่เกือบ 600,000 โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ ครับ มาพบกับอีกหนึ่งคันนะครับ Fortuner นะครับ คันนี้เป็นปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ แรงประหยัดนะครับ เป็นหน้าแชมป์นะครับ คันนี้ได้ชุดแต่งมาเยอะพอสมควรนะครับ ชุดแต่งคันนี้ก็จะมีกระจังหน้าที่เราเรียกกันว่ากระจังหน้าพาโดนะครับ ราคานะครับ ก็พอสมควรนะครับ คันนี้กระจังหน้านะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของชุดแต่งออปชั่นชุดแต่ง aero part นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ สี White Pearl นะครับ ขาวขาวสีสวยตามแบบฉบับของ Toyota Fortuner นะครับ มาชมรอบคันกันเลยครับ คันนี้สเปคเดิมนะครับล้อเดิมนะครับจากโรงงานก็คือเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นะครับคันนี้มีกระจกมุมมาเรียบร้อยนะครับกระจกมุมใส่มาให้เรียบร้อยคันนี้อยากบอกว่าสวยมาก สีเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเคลมมานะครับชมกันได้เลยครับกระจกมองข้างมีสัญญาณไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ 3.0V กันเลยนะครับตัวนี้บันไดข้างสีดำนะครับตัวนี้มาพร้อมถ้วยรองมือเปิดติดมารอบคันเรียบร้อยรุ่นนี้นะครับจะพิเศษอยู่นิดนึงก็คือผมชอบลายไม้ภายในตัวรถนะครับตัวนี้เป็นลายไม้ metallic black นะครับมาชมกันเลยครับ สวยมากเป็นลายไม้ออกดำๆนะครับ สวยๆกันเลย ใส่พรมดักฝุ่นมาทั้งคันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แถบไฟบันไดนะครับตัวนี้เป็นของแต่งนะครับย้ำว่าเป็นของแต่งนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยทั้งคันก็มีของแต่งพอสมควรนะครับ คันนี้นะครับไฟท้ายก็เป็น multi reflector นะครับ ตามสเปคเดิมนะครับของ TOYOTA FORTUNER Champ นะครับสำหรับทุกวันนี้นะครับรถบางท่านจะชอบไปใส่เต็นท์หลังคานะครับเต็นท์หลังคา รุ่นนี้สามารถติดตั้งได้เลยนะครับเพราะว่ามีราวแหลกหลังคานะครับมาให้เรียบร้อยนะครับจะมีข้อดีกว่ารุ่นใหม่ก็คือสามารถติดตั้งได้เลยติดตั้งเต็นท์หลังคาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาชมรีวิวภายในกันนะครับ มาชมภายในกันครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ automatic นะครับมาพร้อมจอ LED นะครับคันนี้ใช้งานมานะครับ 149,000 นะครับระบบตัวนี้ก็คือเป็น full option มาครบๆนะครับ Paddle Shift พวงมาลัยนะครับ Cruise Control ครับ แล้วก็ระบบ Air Digital นะครับ พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเบาะหนังแท้สีเบจ ภายในสวยงาม สไตล์รถใหม่นะครับเป็นมือสองแต่ใช้งานมาค่อนข้างจะน้อยนะครับร่องรอยในการใช้งานภายในแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งจอเพดานมาให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเป็นของแถมมาให้ลูกค้าเลยนะครับมีลูกก็เปิดการ์ตูนให้ดูได้นะครับด้านหลังแอร์3ตอนนะครับเย็นทั่วถึงนะครับไม่เวียนหัวแน่นอนรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์มาในเครื่องยนต์รหัส 1KD นะครับ 3,000 ซีซีเป็นเครื่องยนต์อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบนะครับรุ่นนี้นะครับ163 แรงม้านะครับแรงๆประหยัดนะครับใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตามแบบฉบับของบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมนะครับรถสวยเท่านั้นนะครับจำหน่ายเฉพาะรถสวยเท่านั้นนะครับเหมือนเดิมครับตากล้องเช็คได้เลยนะครับทุกจุดนะครับน็อตเดิมนะครับย้ำว่าน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะนะครับหน้าเดิมสวยๆนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ความเดิมของคานหน้า ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ทุกชิ้นส่วนไม่เกิดอุบัติเหตุมานะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคานะครับ ขอเสนอขายที่ราคา 689,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์เช่นเดิมครับ สนใจโปรไหน สอบถามเข้ามาได้ครับ เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับที่นี่ออกรถง่ายไม่ยุ่งยาก เอกสารเพียงแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน และก็ เอกสารเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของลูกค้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทาง YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หรือจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะครับ รถยนต์มือ 2 ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ท่านอาจจะเจอรถที่ใช่ที่ท่านชอบ ในคลิปต่อไปก็ได้นะครับ โอเค ครับ สามารถโทรศัพท์หาพี่อาร์ตได้โดยตรงเลยนะครับ 081-878-6695 ครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่อาร์ตนะครับ ผู้บริหารแห่งศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก็ขอจบการ รีวิวและการ warranty TOYOTA FORTUNER ทั้ง 2 คันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆ โดนๆเข้ามา เดี๋ยวพี่อาร์ตจะมารีวิวเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ bye bye
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ